สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมในช่อง Beble Channel นะฮะและนี่เกม Lord of Nazarick และเราก็ห่างหายไปกับเกมนี้มานานแสนนานทุกคน ก็คือ ช่วงนี้ตู้ตัวละครไหนเข้ามาก็ไม่น่าเปิดเลยนะฮะซึ่งเพชรผมเหลือ 60,000 ซึ่งตอนนี้นะคุณผู้ชม มีตู้ใหม่เข้ามานะฮะ ก็คือตู้ Bullet and Brace CZ CC Fearless Charlotte Chariot นั่นเองนะคุณผู้ชมไปสายแทงนะฮะ Protect Aid แล้วก็ Debuff ซึ่งเขาว่าตัวนี้มันอยู่ใน tier ที่แบบ ใช้ได้ ยาวๆนะคุณผู้ชม แล้วผมก็มี แหวนเก็บไว้ 50 วงด้วยกัน แล้วเราก็จะเปิดการ์ดกันด้วยนะฮะ เรามีที่เก็บการ์ดประมาณ 58 ใบ ที่เก็บการ์ดที่สุ่มการ์ดนะฮะ ซึ่งการันตีอยู่ที่ 44 summon แล้วก็อีกอันก็อยู่ที่ 71 เราต้องแท่งไปอีกจะได้การันตีไหมเนี่ย นั่นสิผมก็กลัวไม่ได้ ไม่อยากให้เข้าเพชรเลยคุณผู้ชม ก็ตอนนี้จะมีกิจกรรมนี่นะคุณผู้ชม แล้วก็มาใช้อันนี้ก่อนเลยนะฮะ Starry Wish นั่นเอง ก็คือเราจะได้เพชรอย่างน้อยอย่างมากสุดนะทุกคน250 เพชรนะฮะ เพียงแค่เราจ่าย 100 ซึ่ง มา rate มันอยู่ที่ 100 ถึง 250 นะฮะ เฮ้ย250เบล โอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อนะ อย่าลืมมาใช้เพชรกิจกรรมนี้กันนะคุณผู้ชม 400 นะฮะ สูงสุดที่ 700 โอเค ได้มา 226 ก็ถือว่า โอเค แล้วก็มันก็จะมีภารกิจให้ทำนะฮะ Summon Character 5 ครั้ง ซึ่งแน่นอนฮะเราไปสุ่ม Bullet and Brace กันเลย 5 ครั้ง จัดไป เราก็ล่อเลย 10 อัน ซึ่งตอนนี้ผมสุ่มมา คือ ช่วงก่อนหน้านี้ผมได้ใช้เพชรถลุงไปเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็คือแบบ เปิดเล่นๆนะคุณผู้ชม แล้วหัวร้อนจัด โอ้โห สีม่วง สีม่วงหนึ่งด้วย skip เลยแล้วกัน เกลือ อีกเช่นเคย นี่ฮะคุณผู้ชมจ่าย รอบที่3ฮะจ่าย900ได้ 1,300 ซึ่งน่าจะอยู่ที่ 1,100 นี่ กูว่าแล้ว ต่อไป collect 30 purchase point โอ้โห ต้องเติม 30 point นะคุณผู้ชม สำหรับสายฟรีก็อยู่ที่แค่ 3 ดวงดาวนั่นเอง โอ้โห น่าเสียดายจริงๆ ที่เราได้เพชรมาเท่าไหร่นี้อ่ะ ประมาณรวมๆแล้วน่าจะเกือบพันนะคุณผู้ชม ซึ่งไม่ต้องพูดมากกันเลยดีกว่า ไปกันต่อที่โลที่ 20 คือถ้าออกเลยนี่คือแบบ มือทองของแท้ พยักหน้าวาดรูป หน้าของท่านไอซ์อูกร แตง แตก แตก ไปกันที่ ตู้เดิมเลยครับ rate up มาดู rate up กันดีกว่านะฮะ rate up ตัวนี้อยู่ที่ 1.1% ซึ่งตอนนี้ผมขอแค่ตัวใหม่หรือไม่ก็ น้อง เรนเนอร์ผมขอให้2ตัวคุณผู้ชม น้อง CC กับ CC CZ CC นั่นแหละครับคุณผู้ชมอันเดียวกันแล้วก็เอ้ยเซลเทียก็มี3ตัวเนี้ยคุณผู้ชม ตัวไหนก็ได้นะฮะหลุดมาไปกันทีเผลอ โลที่30จะมาได้ไหม มาได้หรือเปล่า C C Z C C อุ้ยม่วง5ถือว่าใช้ได้นะคุณผู้ชมแต่ก็ เราไม่ได้อยากได้ม่วงไง โลที่40ชิบหายแล้วคุณผู้ชมใกล้การันตีแล้วฮะ คือเกมนี้มันจะไม่ออกก่อนการันตีเลยใช่ไหม อย่างน้อยการันตีออกตัวที่เราต้องการผมก็ C ก็ดีใจนะคุณผู้ชมถ้าออกตัวที่เราอยากได้นะ โอ้โหไปข้าม แหวน10โลสุดท้ายของเรา จงมา ตัวใหม่ นิว ตึง ก็ยังเกลือเหมือนเดิม อีก20โลการันตี เข้าเนื้อแล้วคุณผู้ชมเพชรที่เราได้มาเมื่อกี้ อย่างน้อยก็ออกโลนี้ก็ได้วะ ต้องมาแหละเพื่อน จงมาโมมาสระอา ตึง แม่งการันตีจริงด้วย ข้าม เนี่ยคุณผู้ชมเราเหลืออีก11 summon ตอนนี้ rate ก็จะเพิ่มมาเยอะเลยนะฮะ SR ชิบหายเพชรเหลือ 60,000 แล้วคุณผู้ชม จะพอไหมเนี่ยออกเถอะเพื่อน ได้โปรด ได้สุ่มอีกหนึ่งครั้งเลย เพราะรอบนี้น่าจะมานะ C บ้ามาลายโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยถามจริง โอ้โหคือ อีกใบเดียวคุณผู้ชม คือแม่งการันตีของจริง โอ้ตื่นเต้น ไป อย่าหลุดเลยนะฮะ ผมยังดูไม่ออกเลยว่า SR มันจะออก มันดูยังไง C บ้ามาลาย ได้โปรด ได้โปรด ไอแพนกวิน เศร้าเลย ไอแพนกวินมันมาทุกคน โอ้ ทำไมไม่เป็นเซลเทีย ไปฮะ เข้าเนื้อ โลที่80 skip เลย ไม่ไหวแล้วนะ skip อีก ฮะ ไม่ไหวแล้วไปตอนนี้เพชรเรา 55,000 หายไป โอ้ เจ็บปวด คน ช่วยกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ เฮีย skip โอ้โหคุณผู้ชม skip ฮะ ฮะกูถามจริง เพชรเหลือ50,000พอแล้วนะพอแล้ว พอแล้ว อย่าเลยเถิด อย่าลงต่ำกว่า50,000เลยเพื่อน C Z มาก่อนการันตี รอบนี้มันได้เลยหรือเปล่าหรือว่ามันหลุดเลทอีก โอเค ผมว่าน่าจะการันตีรอบที่2โอ้โหมันเล่นคู่กับ Evil Eye ด้วย โอ้ทุกคนเศร้าว่ะเศร้าแท้ เราไปเปิดกราดกันต่อนะฮะ เครียด โอ้โห เพชรหายไป 12,000 เพชร ตู้การ์ดไปไหนวะเนี่ย อ๋อมินี่ อีก44ครั้งนะฮะแล้วก็ skip ไปเลย เพื่อไม่ไป โอ้โหพระเจ้า หลุดเลท ไป ไม่พูดไม่โลไม่ลีไม่ลา เฮ้ยทุกคน ตู้กามันเล่นเราหนักเหมือนกันนะเนี่ย คลิป โอเค ในเมื่อ อุ๊ยทุกคน skin โคตรสวยเลย โอ้แม่เจ้า เซ็กซี่ ผมอยากจะ ใช้เพชรถลุงจริงเราก็สามารถเอาเศษเกลือของเรานะคุณผู้ชม ไปแลกการ์ดได้นะซึ่งผมไม่เปิดละ ผมแลกมาเลยดีกว่า โอเค แต่มันก็เกือบการันตีแล้วนะรอบสองการันตีเลยเปล่าวะ ที่ผ่านผมจำไม่ได้ด้วย ความเกลือที่มันอะไรกันเนี่ย เศร้าทุกคน รอบนี้แม่งเกลือจริงว่ะ เกลือแบบ
敵は排除しなければならない。
โคตรโคตรนะฮะคุณผู้ชม มันจะมีตรง นี้นะทุกคนที่ relic แนะนำนะฮะตรงนี้นะคุณผู้ชม มุมขวาบนนะฮะ Optimal นี่ฮะมันจะมีเซตแนะนำว่าเราควรใส่อะไร Sterling หรือว่า Red Dragon หรือว่า Champion นั่นเอง อุ๊ย Champion น่าใช้นะเนี่ย Recovery Max HP หรือว่าตัวนี้มันน่าจะใช้ลบ cooldown นะฮะ น่าจะเป็น Red Dragon ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชม สำหรับการใส่ relic ในแบบง่ายๆนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับความเกลือรอบนี้ โอ้โห ผมดองมา 60,000 เหลือเพียงแค่ 50,000 เท่านั้น เจ็บปวดรวดร้าวหัวใจเหลือเกิน โอเคครับทุกคนก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Beble ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป แล้วก็เปิดกาชาต่อๆไปนะคุณผู้ชม โอ้ยรอบนี้แม่งเกลือชิบหายเลย เกลือจริง อยากเปิด Evil Eye เว้ย แต่ต้องใจเย็นไว้ ก่อนจากกันไปก็เปิด การ์ดฟรี ก็ยังเกลือเหมือนเดิม แล้วเจอกันครับผม
敵は排除しなければならない。私にとって車輪の